สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยวที่จอมทองนะคะ ที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจอมทองนะคะ ขึ้นชื่อ ที่นี่เรียกว่าฝายวังปานนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฝาย อยู่บนฝายนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังฝาย ข้างหลังฝายก็จะเป็นสภาพแบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ อันนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สวยบรรยากาศดีค่ะ ตรงด้านข้างอะค่ะ ก็จะมีร้านกาแฟ มีร้านอาหารน่านั่งอยู่นะคะ อาหารอร่อยมากนะคะ โดยเฉพาะอาหารขึ้นชื่อของจอมทอง ลาบปลานะคะ เรามาทีไรนี่เราไม่พลาดค่ะ ที่ตรงนี้เราจะมาทุกครั้งที่หิวนะคะ ใครที่ไม่ค่อยชอบพวกลาบนี่ก็มีขึ้นชื่ออีกอันนึงค่ะ ปลาจุ่มค่ะทุกคนจะสดมากทุกอย่างนี่ก็คือ จากกระชังปลาบ้าง จากปลาธรรมชาติบ้างนะคะ สวยค่ะ เป็นวิวธรรมชาติที่สวยที่สุด บรรยากาศดีมาก อันนี้ตรงข้ามนี่จะเป็นรีสอร์ทนะคะ เป็นร้านกาแฟนั่งกิน อืม
เออ